สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีสายบุญมัน
เราบ่เอิ้นเพิ่นบ่แวะ
งานจินดาจินดาตัวจริงนะครับนี่
เอิ้น
จินดาตัวจริง
เอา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 ของคุณแม่น้ำหนึ่งเลยนะคะ
เออ
สี่เก้า
แม่นอยู่บ่
เอาเขาส่งมาในเสียบเรื่องของเลย
พี่น้องเมื่อเมืองจินดาขายลอตเตอรี่มัน มีคุณครู
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะวันนี้มาขายลอตเตอรี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับมีครูบาอาจารย์เพิ่นมาอุดหนุนพร้อมเนาะ
แมน นะคะ มักบอก
พี่หนูเอาอันหนูเอาอันนี้
อันไหนคะ
นี่นะ มาจ้า
มาจ้า
ซื้อรวยจ้า
แมน
ซื้อวันนี้เลยวันหน้าจ้า
นี่
ฮะ
แม่น้ำหนึ่ง
ค่ะสี่เก้าเก้าสี่
แมน
เพราะว่าหนูชอบสี่ค่ะงวดนี้หนูชอบสี่
เพิ่นเว้าเก่งอยู่แล้วเพิ่นเป็นอาจารย์เพิ่นเว้าเก่งอยู่แล้ว
ดูดีๆเด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เด้อ
อืมจ้านั่นเอง
ค่อยเห็นแล้ว
พอแล้วค่ะ
นั่นเองเห็นแล้วจ้าเมื่ออาจารย์แล้วจะได้สบาย
อ่า
แม่ขายลอตเตอรี่อยู่ซ้ำนี่ละ
อันนี้เลขอะไรเนี่ย เอ๊ะ จริงด้วย
อืมครับ
เมื่อกี้มันผิดใช่
สวยมาก
อาจารย์ได้ตัวใดครับ
ใบจักบาท
อ่า
ว่าหนึ่งเจ็ดห้าครับผมหนึ่งเจ็ด
ค่ะหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
เลขนี้นะ
ห้า อ่า
ถ้าถูกอย่าลืมมาทำบุญนะคะ
ก็สาธุค่ะ
นี่จ้า
ซื้อไหมคะ
โอ้บอกบอก เอฟ ซี ถือซื้อบอกหรือซื้อเอง
อ๋อ
บอกความเอาเองพ่อ
หนึ่งเจ็ดห้า
อันนี้ใบเท่าไหร่
ใบเท่าไหร่ใช่ไหม
พอแล้วลูก จ้า
มีหนึ่งแปดสองไหม
แต่สองนี้เรียบเลยค่ะเป็น
เอาเหรอ
เป็นเลขดัง
เลขดัง ดังเยอะๆเบื่อจังเลขดังอ่ะ ชอบสองเลข
ว่าจุดอันนั้นถูกนะคือสีดัง
เลขดังชอบมาตรงใจเรา
สองใบนี้พี่ว่าแพงใช่ไหม
อ๋อ
เขาบอกว่าซื้อหวยให้ซื้อกับคนม่วน
อืมจ้าแมน
ฉัน ฉันชอบใบนี้
ๆแล้วมันจะเอามา
นะ แล้วก็ฉันก็อยากจะบอกว่าวันนี้ใส่เสื้อเบอร์อะไรมาให้ซื้อเบอร์เสื้อด้วยนะ
นี่ได้เบอร์เสีย
ไหนล่ะเบอร์บอม
อุ้ย
สองศูนย์แปด
รถอ่ะ เอ้
สองศูนย์ศูนย์แปด
ยโดนใจมาก
ครับผม
โดนใจมาก
อ้าวค่อยไม่มีเบอร์ทำไงเนี่ยบัดนี้ หาเลขในตัวก่อน
<laughs> ไม่สวย
หากระเป๋าตังค์ก่อน
ไม่มีเลขในตัวเลย
ค่ะ
เอา
นะคะชอบหกล้านก็เอาหกล้าน
เอาเลขในใจแล้วกันเลขในตัวไม่มีเนาะ
จ้ะ สาธุให้สุขใส่เด้อปู่ย่าเอ๋ยถึกรางวัลใดก็ได้
อืม เฮงเฮงเรื่อยๆครับ อืมจ้า
ยิ้มไปแว่เขียวตุ้มปุ้มนะก็จีเฮนะ
เอาแล้วนี่ของผู้ใด
ขนลุกเลย
อืมครับผม
เนี่ย
นี่แหละนี่แหละของ
หนึ่งสี่เก้าพี่น้อง
สวยนะ วันนี้
ถ้าหนูไปคำชะโนดมา
ครับ
พี่เขาก็ให้หนูมาแต่เขาไม่หนูไปกันสี่คนถ้าเขาให้หนูคนเดียว
อืม อืม
เออครับ
สวยอ่ะ ดีเลิศอ่ะ
ไอ้หนึ่งสี่เก้านี่บ่ครับ
บอค่ะ ให้มาสอง
ตัวใด
ดึงดึงดึงปุ๊บ
ตัวให้มาสองตัว
ตัวตัวใดครับที่เพิ่นให้มาครับ
หมดเลยแล้วก็มาดึงทีละใบค่ะ
บอกไม่ได้อ่ะเดี๋ยว
ที่บอกมาได้ติ
ได้บอกไม่ได้พี่เขา
อ๋อเมือง
ค่ะ
เมือง
อุตส่าห์บอกมา
เมืองตัวเสือเนาะสี่เก้าเนาะ
ใช่
จ้ะเมืองเอาพี่น้องบอกว่าได้
พี่พี่เขาให้มาพี่เขาถูกพี่เขางวดที่แล้วพี่เขาถูกกี่ใบอ่ะ เขาบอกว่าเก้าใบหรือสิบใบไม่รู้
เจ้
อืมครับ
คุณคุณแม่เขาไม่ได้บอกงวดนี้ค่ะคุณแม่เขาไม่ได้จุดค่ะ แต่ว่าเขา
อืม
แต่
เขาเขาล็อกนิ้วไปแล้ว <laughs> หนึ่งสี่เก้า
ล็อกนิ้วจังไดเดี๋ยวนี้
เอาแมนบ่ ล็อกล็อกนิ้วแบบโชว์นิ้วบ่
เรนชอบนิ้วอย่างนี้
เออโชว์นิ้วหนึ่งสี่เก้าเอาเจ้าได้มาแต่ใส่สันคือสิ
หนึ่งสี่
หนู
ตรงกัน
อยู่ในเฟซ
เอาอันนี้ด้วย หนูชอบซื้อใบที่มันมีน้อย
พระเจ้าได้ค่ะฮะ
หมดแล้วเหรอ หนึ่งเจ็ดอะมีไหม
สิบเจ็ดเหรอคะอุ้ยมีค่ะถามถาม
ๆอ้าวอยู่ในนั้นอีกบอก
อ๋อพันที่
โอ้ย
ในกระเป๋าใหญ่เหมือน
อ๋ออยู่ใน
โอ้
เดิม
กระเป๋า
มีลูกค้าสั่ง
ย คือบอกออกมาออกมาโชว์แหม
มีลูกค้าสั่งแล้วทีนี้ต้องถาม
มีกี่ใบ
อืม
พี่เอาหนึ่งเจ็ดเอากี่ใบ
เราแบ่งกันได้
ปึกเลย
อืมครับเป็น
นี่ นี่นะคะ
เงินทั้งนั้น
สองเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสอง
โอ้พี่
เออ
นี่นะคะ นี่นะคะแต่แต่ว่าอยากให้ซื้อตัวนี้
อืมศูนย์แปด
อือฮึ
โอ้อยากให้ซื้อศูนย์แปด
ไม่ใช่ว่าขายไม่ออกนะ
เฮ้ยหนูขอดูขอเจ็ดศูนย์หน่อย
อืมจ้ะ
ไม่ใช่กันฮะ
หนูขอดูเจ็ดศูนย์หน่อย
เขาจองแล้ว
เขาจองแล้ว
โอ้ย
อันนี้เขาจองแล้ว
เขาจองแล้วอันนี้
อืมจ้ะ
แต่ว่าเอาอย่าง
เลขตัวได้ครับ
เจ็ด
ละใบสองใบ
อ่าขอหนูชม
ศูนย์
อืมเจ็ด
หน่อย
ได้ค่ะสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
ศูนย์ครับ อืมนี่พี่น้องเจ็ดศูนย์
พี่อันนี้เขาจองไปแล้วป่ะ
เอาเลยใบหนึ่งสองใบไม่เป็นไร
อืมจ้ะเอาเลยครับ
อันนี้ พี่เลื่อนให้หนูดูเรื่อย
นี่ครับ ดีใจครับได้เจ็ดศูนย์นั่นรู้แล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ ได้นะคะ
แต่ว่าบอกว่าอะไรได้พี่น้องได้เจ็ดศูนย์กับสี่เก้า
บอกบ่ได้
บอกว่าอะไร แต่ว่า หมด
ๆจะออกเลขเดิมอีกเหรอก็ยังไงอ่ะงวดเนี้ยพี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดก็ยังอยู่
อะไร
เจ็ดก็ยังอยู่
สาธุเฮงๆ
เลข
เอาขาย
ค่ะ
อะไรดี
ลอตเตอรี่มีแอลกอฮอล์ป่ะนี่ให้ซื้อเมืองโลก
ฮะ อุ้ยค่ะ
การขายลอตเตอรี่แล้วก็อยู่กับชุมชนต้องมีแอลกอฮอล์มาโชว์หน่อย
นี่
เด้
นี
ไม่เขาหมาย
่
เดี๋ยว
ถึงสี่สิบ แอลกอฮอล์สี่สิบ
<laughs> นี่
ที่
อันนี้เอา
ครับพี่น้อง
ดึงได้เลยใช่ไหม
นี้ก่อน
นี่นี่
ดึงได้เลยค่ะ
จิน
เอาหมดไม่ได้
จินดามีแอลกอฮอล์ให้
จ้า
เอาหมดก็ได้เอาหมดก็ได้
พร้อมพี่น้องนี่
มีค่ะ
เขาหมายถึงแอลกอฮอล์สี่สิบ
พ่อค้าแม่ขายต้องมีแบบนี้ครับนี่โชว์ออกสื่อเลยครับนี่ครับผมบริการ
มีนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะล้างมือนะคะ
นั่นครับผม
เวลาเราจะรัดตังฉีดค่ะ
นั่นครับผม
มันนี่นะคะขาเสื้อ
เออครับ
นะคะ
ครับ
ไปมองได้แต่ว่าแต่ว่าย่านโควิดก็อยู่แต่แต่ป่าบัตะเก็บเห็ดมา
โอ้ ครับครับผม ไปเก็บเห็ดกับพกไปบ่นี่
พวกไปวัดหนีเลยทั้งแผงลอตเตอรี่อยู่ป่าไปพ่อแม่ค้าเก็บเห็ดก็ขายอยู่ป่าเลยพี่น้อง
บ่ จินดาลงทุนครับ
อันนี้อันนี้พี่อันนี้ใครเอา
มัน จินดาลงทุนได้
ท่านบังเอิญบ่มาเลยนะ
อืม
ของใครหลุดมา
สิไปแล้วบังเอิญจ้ะ
อ๋อพี่เขาดึงไว้เนี่ย
เอาได้ค่ะได้ค่ะ นะคะ
โอ้ยขายดีครับมือนี่
ไม่ไม่ใช่ฉันชอบเสื้อเธอ
อืมนี่นี่สองสองศูนย์ศูนย์
เนี่ยเหรอ
อืม
แปดครับผม
เสือคน
เอากับฉันหน่อยใบหนึ่ง
เออนั่น
อันนี้
อืม
รถอันเก่าเจ็ดห้าสองหนึ่ง
ฮะ ได้ได้อ่ะ
ของหนู
หมดแล้วไม่มีตังค์แล้วต้องโอนแล้วแหละเนี่ย
จัดไปเลยค่ะ เซ็นไม่ได้เลยโอนได้หมดเลย
เซ็นไม่ได้
โอ้นั่นแหละมี คิว อาร์ code พร้อมโอ
โอ้ลืมเอา
ค่ะพร้อมเป้ย์ได้หมดเลยค่ะ
พร้อมเพย์
พี่พี่อูมีมาติดมาปะหนูลืมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาว่าจะโอน
มีมีฉันฉันก็ต้องโอนไม่ไม่
ฝากใบหนึ่งนะพี่ร้อยหนึ่งเดี๋ยวหนูโอนให้
เฮงๆนะคะ
พี่รู้ไหมว่าบ้านหนูอ่ะ
ครับ
ไปไหม
บ้านไฟไหม้แล้วมันออกก็ออกที่แมนน้ำหนึ่งจุดแหละ
ใช่ ใช่ออกออกติด
แต่เธอ
หนูหนู
กันเลย
เสียใจไหม
เสียใจอะไร
เสียใจไหมเพราะว่าเราซื้อไม่ได้ไง
นั่นแหละ
<laughs>
คือแบบ
แต่ยังดีที่ที่เขาถูกเบอร์อันนี้นะได้เบอร์ได้เบอร์ทองแล้วพี่เนาะ
ตั้ง ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าอืมเราบุญน้อยเนาะ เราถึงซื้อไม่ได้เขาบอกว่าต้องบุญเยอะเท่านั้น
ใช่ใช่ อืม
โอ้โหมันลอตเตอรี่
หนูเข้าไปอยู่ครั้งแรก
มันมีเยอะจังเลย
หนูเข้าไปอยู่ครั้งแรกบ้านเลขที่นี้ก็ออก
อยากมีบุญเยอะเนี่ยนะ
ตรงตรง
ฮะ
อยากมีบุญเยอะเนี่ยนะงวนวันนะ
เมีย <laughs> ซื้อไปแล้วเขาเอามาคืนหมดเลยอุ้ยเสียใจค่ะเขาคืนอะไรรู้ไหมเขาไม่
แม่น ครับ
เขามาคืนแต่สองห้าห้าสองเขาไม่คืน
<laughs>
เจ็บใจมองนี่ละ
ปานหูจัก
ปานุจัก
ของหนูเจ็ดใบ
จ้า เขามาคืนแต่สองห้า ห้าสองเขาไม่คืนโอ้ยเสียเงินหา
งวดนี้เจ้าว่าเพิ่นสิหมุนแห้งบ่
ฮะ
หมุนแห้งบ่งวดนี่ไทยเลยเลยเหรอ
เอาเนาะค่ะเนาะ
เออครับ
ฝากบอกอ่าเนาะค่ะเนาะไม่นั่งทั้งหกท่านทั้งคนสวยทั้งหกท่านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาเพิ่นกินเขาหลายๆพี่น้อง
จะได้มีแหงบอก
แมนมันจะได้มีแห้งหมุน แตกไปตรงอื่น เอาจนแบบมันขึ้นแล้วมันหลุดนี่นะพี่น้องนี่
อืมครับ
หมุนเหมือนคนไม่มีแรงกินข้าว
แม่น่ะขึ้นแล้วบ่ได้กินข้าวแม่หมุนก็
อืมเนี่ยจ้า ตกปอก
โอ้ยเคยห้องนั้นผู้ใดก็บ่เอาข้าวไปให้เรากินให้เราหมุน ให้มันนุ่นตั้งขึ้นตั้งลงก่อนนะอืม
ครับ
มันนะค่อยค่อยเสียใจมองนี่ล่ะ
เออครับผมเนาะ
แม่นค่อย
มันฝืดบ่ฮะ มันจังไหน
มันขาดด้วยสงสัยไม่มีเจลหล่อลื่น
เออครับ
เห็นไหมตอนมันดิ้นลงมาน่ะมัน
แล้วก็
เออเออ
อู้
ขาดขาดด้วย
เออเออเจ้
ค่อยๆมันขัดขัดค่อยๆอู้มันเป็นอีหยังเวลาเขาสิทำงานเขาต้องเตรียมพร้อมลูกบอลมันก็ต้องเปิดให้มันง่ายๆมันบ่
เออ ครับ
บาดนี่แล้วแม่นางคนสวยก็ต้องกินข้าวหลายๆกินอีหยังที่มันมีพลังอืม
เออ ให้ไม่แห้ง
แบบว่าสู้กำลังในจักหน่อย
เออแม่แม่น
แมน
เห็นเรียบร้อยวะ
มันมัน
เอ็มร้อยห้าสิบพี่น้อง <laughs> จะให้แล้วซื้อกินนั่นหลายแพ็คแน่ <laughs> บางบัดไหนคอยกันจะ
อันนี้เหลือใบเดียวเอา
ให้แล้วหมุน
นี่มันต้องได้จังซี่เนาะอืมแม่น
นี่สิแล้วนะ แมนให้มันแตกไปตั้งนึงอันนี้ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สองเจ็ด
อืม
นี่แต่ซ้ำนี่เนาะ
โอ้ย ไม่ได้ตัวหนึ่ง
บ่ออกตัวอื่นเลย
เอามันสิหนีบ่ละงวดนี่ก็ได้
ฮะ
มันสิไปไสบ่ละเก็ด
โอ้ เดี๋ยวนี่บ่ค่ะ
อืม
โอ้ยอันอัน ขอยอยากบอกเลย <laughs> ขอยบ่อยากเล่าอีหยัง คอยเมื่อยมโนล่าเลยพี่น้องเอ้ย
ฮอดเด้อนี่อย่าว่าบ่ฮอดเด้อนี่ฮอด
คอย ฮะ คอยจุก <laughs>
คันคันคันเรามาเมืองเจ้าเราสิหัวหล่อเจ้าเด้
สาธุเฮงๆจุกกันพี่น้อง
เอาอีกแล้วกินตาเอากูอีกแล้วใช่ไหม
เอาไปเลย
ระหว่างระหว่างที่พี่คุยหนูก็ยัดใส่กระเป๋ายัดใส่กระเป๋า
นี่
นี่ไงพี่เอาปึกแล้วเลือกเอา
เอาไปเลยนั่นนะฝึกนั้นเยอะ
ก็ต้องถูกสัก
หนูสามใบ
สาธุเฮงๆนะคะ
สักรางวัลแหละ
เฮงๆนะครับ
ถ้าออกเลขนี้มานะ
เออครับผมครับนี่พี่น้อง
เดี๋ยวฉัน เฮ้ยต้องได้รางวัลเยอะนะฉันถึงจะเลี้ยงถ้าไม่เยอะฉันไม่เลี้ยงนะ
เออครับผม ครับนี่ครับผม
ใบละหกล้านไปเลย
ใช่
โอเค
เอาเลขบัญชีโอนมา
โอเค
ส่งมาเลยนะเดี๋ยวจะโอนให้
ครับโอโอเคครับผมผมไม่อายัดครับ
ต้องหกล้านเท่านั้น
สามสามใบนี้ไม่อายัดครับ
ว่าจะแม่นเขาซื้อลอตเตอรี่มวนเนาะ
เออครับผมแมน
ถึกแล้วก็มาค้ำชนโลด
แมน
ใช
พี่น้องมวนค่ะพี่น้อง
อืมสินั่งถ่ายอยู่นี่
ครับแมน
เพราะว่าหยังถืกบ่ถืกบ่รู้แต่ว่าคนมักซื้อเลขเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับแมน
แมนไม่ใช่ถืกบ่ถืกบ่รู้ตอนนี้ซื้ออยู่คำส้นเนาะจ้ะ
คันคันแมนบ่มาขายนี่จมหาเด้
ฮะ
จมหาว่าลอตเตอรี่ไปใส่ไป
อืม
คิดฮอดไหมพี่น้อง
ไปตายใส่หมด
โอ้ยตัวนี้แหละเนาะ
แมนต้องมาเด้บ่มาบ่ได้
แมน มันทงมาเนี่ยเฮาก็ย่านไปตายใส่
เผื่อได้พี่น้อง
ให้มันตายอยู่คำส้นจ้ะ พี่น้อง
เมื่อกี้มาแล้วชุดหนึ่งนะ
ฮะ
มาสองคนเพิ่นยังบ่ซื้ออยู่
เขาบ่ม่วนแหม่
ฮะ
อืมประมาณ
เขามา เขาไม่เขาไม่สนุก
อืม อืมเขาเขาไม่เออแมน
ไปหามาเลยแต่ป่าเลยมันจะหาเห็ด
เออ ตอนแรกอุ้ย นี่ นี่เขามาทำอะไร
อืมอืม
อืม แบบ
แต่ว่าพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ครับ
อันนี้อันนี้เป็นญาติกับอูเป็นต่อปะ
เวลาเฮาสิซื้อเลข อะ
เป็นญาติกับอูเป็นต่อไหม
<laughs>
เป็นแบบพี่น้องครับพี่น้องครับ
แมนเวลาเฮาสิซื้อเลขก็เป็นคนมักเลขแล้วถือบ่ถือบ่รูดนะมา
อืม
หาไว้ก่อนมันบ่เนาะ
อืมครับแมนฮะ
แต่ว่าบัดเมื่ออันเมื่อเลขออกนะครับสี่โมงบ่ถือนี่จู๊กินข้าวร่างมันกินบ่ได้พี่น้อง <laughs> ไม่
ขาอ่อนหมดใช่ไหม
แม่นขาอ่อนผู้ใดเว้าผิดหูบ่ได้เลย
เขา
เวลาเลขบ่ถืออัน
เขาบอกว่าอะไรนะ
ฮะ
มา
อ่
เป็นแม่ค้าขาประจำ
อ่ายก
า
เอออันนี้ซ่อมไว้ครับผม
ซ่อมไว้ค่ะ
จ้องไว้
ซ่อม <laughs> นี่เลยครับของนันเด้
ค่ะ
อ่า
มีหาเท่านั้นเลยวันนี้หามาก
ครับ นันเด้
ตัวใดดีค่ะตัวใดดีค่ะ
นี่เลยครับ
พรชัย
ขุนทุ่มค่ะ
โอ้ยมือนี้มวนครับ
อันนั้นเบอร์
ชื่อสามีเหรอบอก
มาเมืองเขาเจ้าขายเขาเจ้า
น้องน้องชายค่ะน้อง
อ๋อน้อง
ซื้อกัน
ชายไม่มีสามีเลย
ชายอ๋อไม่มีสามี
อุ้ยโสด
พี่น้องก็คือสิมวนน้ำอยู่เด้เนาะ
โสดโสด
เหมือนพวกหนูเปล่า
ฮะ
ฉันโสดทั่วทิ้งโสดทั่วทิ้งโสดทั่วทิ้ง
บริติงนะอยู่ในรถ
อ๋อเหรอ เอาก็ทิ่มทิ่มไว้ในรถแม่
สี่ ห้าหกเจ็ดค่ะ
ดูยอดเงินที่เข้าบัญชีด้วย
สาธุอันนี้ ค่ะ
โอเค
มันดังอยู่ค่ะ
อ่ะ
โอ้โหแล้วรู้ได้ไง
ดังอยู่ที่รถ
โอนโอนโอนเกินไม่รับคืน
ได้ยินถึงขนาดนั้น
นะ
โอนเกินไม่รับคืน
โอนเกินบรับขึ้น
ของน้องร้อยหนึ่งนะของหนูสาม
อ่า
ค่ะเป็นสี่
ร้อย
จ้า
ร้อยค่ะอันนี้ของใครคะ
โอ้ท่านสมัยครับพี่น้องสมือนี่โอนเงิน
เอาหนูเอามาแล้วไป
สามสี่แต่ว่ายังไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไปใช่ไหม
เอามาแล้ว
โอ้ตาย
แม่นบ่เบิ่งแน่น่ะ
เอามาแล้วจ้ะ
ระวังแม่ค้าเล่นมายากลนะทำให้แบบหัวเราะนู่นนี่นั่น
ไปถึงบ้านอ้าวไม่ใช่เลขคุณ
อ่า
เอามาแล้วเจ็ดใบนี้
จ้า
ครับมวนขนาดพี่
โอ
เจ็ด
น้องมาเนี่ย
เค
ตัวปู่นี่แหละ
พี่น้องซื้อ
อืมครับ
การการเสี่ยงโชคนะพี่น้องมวนก่อน
ครับอืม
แต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแล้วมวนประมวลน่ะสี่โมงครึ่งเขาหูจักกัน
อันนี้ อันนี้
แม่
รู้แล้วนะมีเลขอะไรเดี๋ยวก็ไปเสี่ยง
จุกค่ะพี่น้อง
ถ้า
ขอบอกว่าจุก
ถ้าไปเสี่ยงแล้วไม่มีเลขในนี้แสดงว่าไม่
ป้า เท่าเท่าใดนี่อยู่ในนี่ลงลงทุนไปเท่าใดงวด
ฮะ
ถ้าไปเสี่ยงแล้วมีเลขในนี้
นี่ คือหลายแท้
ฮะ
ก็คือต้องซื้อ
ลง คือหลายแท้
ไป
คนมักตัวเลขกัน
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งรอเด้อ
ครับ ครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มาเยี่ยมชมสถานที่
จ้ะ แมน
นั่งทาเบิ้งก่อน
มัก
เงียบๆมีแต่ไทเฮานี่แหละที่มือนี่
อัน
อ่านก่อนยังอ่านไม่จบ อ๋อดีของเขาก็บอกหนูว่า
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ดีดีมากมีโชคด้วย
แต่ว่างวดนี้ก็ มักคือเก่าล่ะค่ะเลขมักมัก
ครับ ครับ
ถึกว่าถึกบ่ฮู้จัก
ครับเนาะ
เพราะว่าคนบอกอยู่อุดรเนาะคนหมุนอยู่บางกอกพี่น้อง
คัน คันคันรูปว่าขายหลายตัวปานนี้
ฮะ แม่น คันคันฮู้ตัวไหนมันสิออกจะเก็บไว้ให้เบิดเลย
ไม่งานบริษัทหยังก็
กรุงไทยแอคซ่าค่ะ
อุ้ย
อ๋อกรุงไทยบ่เอ้า
กู้เงินในพ่อค้า
อัน
ได้
เอาอันนี้พวกเฮาก็ใส่แต่แอปกรุงไทยได้ล่ะ
แม่น
อืมแต่แอปกรุงไทย
นี่ต้องซื้อประกันไว้กับพวกหนูเป็นเงินเก็บเงินออมไว้นานๆไงคะเนี่ย
อ๋อครับผม
มีเงินปันผลด้วยนะ
อ๋อครับ
วาย พี่น้องเพิ่นขายประกันน้ำพี่น้องคนงามงามพี่น้อง
อืมครับผมขายประกันครับผม
แม่น
น่าใครจะทำประกันติดต่อหนูได้เลย
อืม
ครับผม อ่า
เพิ่นผู้งามผู้งาม
ติดติดต่อได้ทั้งไหนนะครับ
อ๋อเอาเบอร์ไปเลยค่ะ
ครับผมอ่าครับ
ศูนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งหกสามสองสองสี่
ครับผมคุณ
ขวัญค่ะ
คุณขวัญครับผมเด้อพี่น้องเด้อถ้าจังใดกะ
นี่ประกันชีวิตต้องติดต่อหนูคนเดียว
ถ้าเฮ็ดประกันชีวิต ครับผมครับคุณ
หนูดูแลถึงที่เลย
เออครับผมเอ้ยครับผมครับ
อุ้ตาย
อยากให้ดูแลต้องต้องทำไว้
ครับคุณ
ลงท้ายด้วยสี่แล้วก็สี่
กับหนู
เบอร์โทร
อ่า ลงท้ายด้วยสองสองสี่
อ่านค่ะสี่ค่ะ
ลงท้ายด้วยสองสองสี่เอาขอขอเบอร์โทรย้ำอีกที่หนึ่ง
ศูนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งหกสามสองสองสี่
นั่นเห็นไหม
ครับอ่าชัดเจนนะพี่น้องเด้อครับผมครับ
พี่น้องค่ะ ลงท้ายด้วยแต่สี่บดหนาหลังนี่แต่สี่ค่ะ
ครับ
สี่แล้วก็สี่โอ้ย
ดีบ่ไหม
ดีแล้วเนาะเพราะว่าข่อยมาก <laughs> ห้าเป็นห้าพี่น้อง
อ่ามีอัน เจเจมีหยังสิเว้ากับ เอฟ ซี อีกบ่ เอฟ ซี ก็สิอยากได้ยินเสียงอยู่ได้ว่า โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปกับเจ้า บาดนี้มีหยังสิคิดฮอดคิดถึงฝากความถึง เอฟ ซี แน่หรือว่ามีความ เป็นห่วงเป็นใยหรือว่าคิดฮอด เอฟ ซี บ่
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะแล้วก็ เอฟ ซีทั่วโลกนะคะ
ครับ ครับ
เมื่อนี้เจ๊จินดากับมาวัดป่าคำส้นกับมาแต่ป่าหาเห็ดอะพี่น้อง
ครับ
มาพ่อแม่นางทั้งคนสวยทั้งสามท่าน โมเมนต์หกท่านนะคะ
คนที่หนึ่ง ยี่สิบสี่สามสี่สามห้า
คุณนะ
นี่ครับ
สูงร้อยห้าสิบกว่า
ครับผม
โอเคไหม
ครับอ๋ออันเฮ็ดเฮ็ดประกันน้ำอยู่บ่ครับอ๋อดีดีดีครับ
นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะที่มีปัญหาค่ะแบบว่าอัน
เฮ็ดประกันน้ำกันกับคุณขวัญ ครับ
พี่บ้าคือกัน
<laughs>
เจ้าบ้านแม่แม่ค้าลอตเตอรี่กับพี่บ้าแม่ค้ากับพี่บ้าแล้ว มาสะพอสะพออยู่วัดจะเป็นบ้า
อ่ะ อวยอวยพรให้ เอฟ ซี นะบัดนี้ เออ
นั่นนะคะเนาะ
เออเพราะว่าครับ
ช่วงนี้ในช่วงยุคโควิดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บ่มีหยังสิฝากค่ะให้ถือเลขสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะเด้อพี่น้องเนาะให้โชคให้ลาภให้
ครับ
โชคโชคมันหมันซื้อตัวแรกให้ถือแล้วพี่น้อง
ครับผม
จ้าโชคโชคได้ดีนะคะเด้อสาธุค่ะ
ครับครับขอบคุณครับครับนี่คือคำอวยพรจาก
จ้า
คุณจินดานะครับเนาะเจจินดาครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าค่อยพอกันไหมนะพี่น้องเด้อสวัสดีคร
จ้า อ้าว สัวัสดีค่ะเลย
บ